สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเจ้า The Cenobite สายคุมเกมนั่นเองนะครับ น้องๆก็อาจจะงงว่ามันคุมเกมยังไง วิธีการเล่นสายนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราจะเอา add-on ไป 2 อย่างก็คือแก้ธรรมนัตยากนั่นเอง แก้ไอ้รูบิกอ่ะยิ่งเราเอา add-on 2 ชิ้นนี้ไป มันทำให้เซอร์ยิ่งใช้เวลาในการแก้รูบิกนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปเล่นในด่านที่มันแคบๆผมบอกเลยว่าตัวนี้ god มากๆนะครับผมแล้วก็ผมก็เอาเพิ่มแต้มไปแล้วกันเล่นเก็บแต้มชิวๆเนาะสำหรับชุด perk ที่เราจะเอาไปนะครับ The Cenobite เนี่ยถ้าเกิดเราจะคุมเกมได้เราต้องคุมรูบิกให้อยู่นะครับถ้าเกิดเราคุมรูบิกอยู่ปุ๊บเราคุมเกมได้แน่นอน ฉะนั้นเนี่ยเราจะเอา perk นี้ไปนะครับนั่นก็คือ perk คนบ้าเก็บเวลาที่ใครเก็บของขึ้นมาจากพื้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ตำแหน่งนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วเราก็รีบวิ่งไปจัดการคนที่ถือรูบิกนะครับหลังจากที่เราตีคนที่ถือรูบิกล้มเนี่ยแน่นอนว่าคนใหม่เนี่ยมันต้องไปเก็บรูบิกเพื่อแก้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโซ่มันก็จะทิ่มเราตลอดเวลาเนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบวิ่งไปไล่คนที่ถือรูบิกอีกมันจะเป็น loop แบบนี้นั่นเองนะครับทำให้เราคุมเกมได้อยู่หมัดอันที่ 2 ก็คือเสาขาวเวลาที่เราตีเซอร์ล้มใช่ไหมเสาในเกมมันก็จะมีเสาที่เป็นเสาขาวประมาณ 4 ต้นนะครับเวลาที่เราเอาเซอร์ไปแขวนเนี่ยมันทำให้เครื่องที่ปั่นไฟเยอะที่สุดนะครับลดทันที 15% นั่นเองแล้วก็ผู้ไล่ล่ามรณะนะครับสำหรับ perk นี้ก็ดีมากๆนะครับเวลาที่เราเริ่มเกมมาปุ๊บเราจะเห็นออร่าเซอร์ทุกคนเลยใช่ไหมแต่ว่าที่เราเอา perk นี้ไปเนี่ยมันมีความหมายนั่นก็คือเราจะเอาไปหารูบิกนั่นเองก็คือรูบิกเนี่ยมันจะเกิดไกลกับเซอร์มากๆถ้าเกิดเราเกิดปุ๊บเราเห็นเซอร์ว่าเซอร์เนี่ยมันเกิดอยู่ตรงไหนเราก็วิ่งไปทางทิศตรงข้ามเราก็จะมีโอกาสเจอรูบิกได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ perk ต่อไปนะครับสวิตช์ของคนตายเวลาที่เราแขวนคนเสร็จถ้าเกิดเขาปล่อยมือนะครับมันจะมีเหมือนเป็น entity นะครับมาล็อกเครื่องเอาไว้ 30 วิทำให้เขาไม่สามารถปั่นไฟต่อได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงจะโหดแค่ไหนสำหรับเจ้า The Cenobite สายนี้ก็ไปรอดูกันในเกมเลย let's go โอเคครับด่านนี้เดี๋ยวเราเกิดมาปุ๊บเดี๋ยวเราดูออร่าของเซอร์เลยนะว่าเซอร์จะอยู่ตรงไหนด่านนี้เป็นด่านที่ไม่กว้างมากเนาะ โอเคเซอร์อยู่ตรงนั้นหมดเลยครับเป็นไปได้ว่ารูบิกอาจจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าหรืออาจจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราขอวิ่งมาดูก่อนนะครับผม เฮ้ยแถวนี้ป่ะนะรูบิกอะ เราก็เดินดูไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ดูด้วยว่าอาจจะมีคนเฮ้ยเจอแล้วครับผมแล้วผมหยิบเลยไง เจอรูบิกตอนต้นเกมผมบอกเลยว่าเซอร์เหนื่อยมากครับโอ้โหแล้วอยู่ตรงนั้น3คนเลยไปทำอะไรกันวะน่า โอเคตอนนี้คือผมจะคุมเกมแบบ 100% แล้วนะเพราะว่าเริ่มเกมเรามาปุ๊บเราเจอรูบิกก่อนอย่างนี้เราค่อนข้างได้เปรียบมากๆครับผม โอเคอันนี้ผมจะไล่เป็นพิธีนะผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าคนที่ผมจะไล่จริงๆคือคนที่จะถือรูบิกนั่นเอง ผมขอพังประตูก่อน พยายามกวาดตามองซ้ายมองขวาตลอดนะครับ โดดไปก่อนหนึ่งที แล้วยังไงเพื่อน โอเคอยู่ตรงนู้นครับ คนที่เก็บรูบิกอยู่ตรงนู้นเห็นไหม เราจะวิ่งไปหาเลยนะ เราจะวิ่งไปหาชิวๆเลย เอ้ยนี่เป็นวิธีการคุมเกมแบบ 100% นะฮะ เล่นยังไงให้เซอร์ไม่ต้องเล่นนี่เลยครับ ตียัดเข้าไปเลยเอาอะไรอะไร อาจจะเปไม้เหรอ ยังไงยังอุยตายยากจังหวะหมอลำสุดยอดโอ้โหคนนี้ reflex แบบโคตรเอา reflex แบบอย่างเอา โอเค สวยโซ่แบบดึงแบบสวยๆเลย โซ่ดึงแบบสวยๆเลยนี่ครับ เขาเรียกว่าเป็นการคุมเกมแบบ 100% แบบเซอร์ไม่ต้องเล่นนะฮะ <laughs> เซอร์ไม่ต้องเล่นคือตอนนี้คือเซอร์ติดสถานะโซ่ทุกคนละไฟก็ปั่นไม่ขึ้นครับ คือเล่นโคตรยากอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มันไปลุมปั่นกัน3คนแน่นอนครับโอ้โหแล้วมันแบบ จังหวะที่เราแขวนคือมันอันนี้พอดีครับมันปล่อยมือพอดีนะ ไม่ใช่ดิจังหวะที่เราแขวนคือเครื่องมันเสร็จพอดีพูดผิด ทีนี้เราแค่รอครับ รอหา โอเคเจอแล้วครับผมคนที่เก็บรูบิกครับเราวิ่งไปหาเลยครับเพราะว่าเขาใช้เวลาแก้ค่อนข้างนานมากๆครับเราเดินไปหาเลยชิวๆเลย น่าจะอยู่ข้างหลังเนาะ เฮ้ยเขาแก้ทันว่ะเฮ้ยไม่ทันสิ แก้ทันว่ะ เราอาจจะอยู่ไกลไปหน่อยครับไม่เป็นไรครับ เราอาจจะอยู่ไกลไปหน่อยไม่เป็นไรเราเดินหาไอ้นี่ขนาดผมแบบเล่นเซตแบบ แก้รูบิกช้าแล้วมันยังแก้ทันไอ้หมอนี่มันไล่ไอ้หมอนี่มันไล่ มันดิฟด้วยไอ้หมอนี่มันเป็นไอ้หมอนี่มันเป็นนะเนี่ยน้องๆ ไอ้หมอนี่มันเป็นงาน ผมไม่มีตี item ตกนะครับเขาต้องเปนะและผมสไตล์ยัดไม้โอเค ฟันแบบก๊อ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 บเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอตัว Slender Man เราฟันคือแบบก๊อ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 บเลย โอ้โหจุกเด็กไปแล้วครับจังหวะนี้ แล้วผมไม่ได้พังจุกเด็กไว้ด้วยสิไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นเราก็ขอพังจุกเด็กไปก่อนครับ ปั่นอยู่ตรงนี้คนหนึ่งเนาะ เฮ้ยก็จะปั่นชิวไป ก็จะปั่นชิวไป โอ้โหสองคน ปั่นตรงนี้กันเลยเหรอสวัสดีครับ มีคนโรยตัวลงมาแบบ Mission Impossible มาแล้วคนหนึ่งครับแล้วผมตียัดเข้าไปเลยครับผม ผมจะไม่ให้เขาปั่นนะเดี๋ยวผมขอคุมพื้นที่ตรงนี้ก่อน โอเค หลอกไฟแบบตึงๆแล้วก็ตีหลังแบบตังๆมีคนอยู่ตรงนู้นเหรอผมจะเดินไปนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ไกลเกินไปป่ะโอเคอยู่ไกลเกินไปถ้างั้นผม teleport ไปเลยดีกว่า มันอยู่ไกลเกินไปจริงๆ โอเค ตีไม่ทันเหรอโอ้โหไอหมอนี่มันแบบมันตัดสินใจไวอยู่นะมันตัดสินใจไวอยู่นะแล้วมันยืนชิดหน้าต่างมันก็ต้องโดนผมไปก่อนหนึ่งที เดี๋ยวนะมันวิ่งมาทางขวาสิ ใช่ไหม โอ้โหไอพวกนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงคนเจ็บ น่าจะอยู่ตรงกังหันนะครับ ผมขออนุญาตคุมเกมแบบนี้ไปก่อน อ๋อมีบูนตรงนี้เขามาฮิวกันครับ โอเคเราพังบูนก่อนครับไม่งั้นเขาจะเล่นง่ายกว่าเดิมเนาะ มีคนเก็บ ฮั่นแน่ไอ้พวกนี้ ชอบเล่งเครื่องกันหนอมายืนกันตรงนี้เยอะเต็มไปหมดเลย ไม้ตรงนี้เปไปแล้วครับผม มี fake มี fake jump มี fake jump fake jump อันนี้ตีจริงน้อง fake jump แต่พี่ตีจริงไอ้พวกนี้เล่นเป็นนะเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตว่าเขาเอาไฟฉายมาทุกคนเลยเว้ยเฮ้ย มันเอาไฟฉายกันมาทุกคนเลยเว้ยเฮ้ย มันไฟฉาย warrior ตีเนี่ย โอเคตรงนี้มีไม้ครับเขาต้องใช้เนาะแต่ผมก็ยัดเข้าไปเลยให้เขาใช้ไม้ครับอันนี้คือตั้งใจนะครับตั้งใจยัดเข้าไปเพื่อให้เขาใช้ไม้เลย เหมือนจะมีคนปั่นนะ โอเคขอพังก่อนนะครับโอ้โหมีระเบิดด้วยเอาใหญ่เอาใหญ่มันมีทั้งบูนมีทั้งระเบิด ตีสี่บอนี่ ตีสี่บอนี่สู แล้วเขาแก้เลยเหรอไม่ทันนะแบบเนี้ยผมมานะ ขอคุมเกมหน่อยได้ไหมขอคุมเกมหน่อยได้ไหมโอเคครับเราเบรกการอันนี้เขาได้แล้ว ดักหน้ามาเลยและตีไปก่อนหนึ่งที เราต้องตีคนที่ถือรูบิกล้มให้ได้ครับ เราก็จะคุมเกมได้แบบ 100% นะ สวย แต่เขาข้ามได้ดิใช่ไหม สวยยิงไป โดดข้ามได้ครับ ปั่นไป2เครื่องแล้วตอนนี้เราอย่าตื่นเต้นครับผมบอกเลย เล่นตัวนี้พยายามอย่าตื่นเต้นเก็บบัตรลัดไปได้เก็บบัตรลัดไปก้อนเก็บบัตรลัดไปก้อน โอเค พังไม้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะไฟฉายเยอะเนี่ยไอ้พวกนี้ ไฟฉายเยอะเหรอไฟฉายเยอะตัวเองอะ ไฟฉายเยอะตัวเอง จะมาคอยส่องไฟ คือเรารู้ครับเรารู้เจตนาเขาดีนะฮะเพราะว่าแบบไอ้พวกนี้มันส่องไฟกันบ่อยเหลือเกิน โอเค ผมควรจะไปหรือปล่อยดีผมว่าปล่อยดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้2คนละ เราแขวนเสาขาวเพื่อคุมเกมดีกว่า เราแขวน2อ่ะเนาะแขวน2ย่อมได้เปรียบเสมอฮะผมเชื่ออย่างนั้น เอาเฮ้ยกูจะเดินอ้อมไปหลังเสาทำไมเนี่ย <laughs> นี่ผมเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน เมื่อกี้ผมเห็นคนวิ่งอ้อมไปหลังบ้านคนหนึ่งครับ แล้วมาเจอจ้าเอ๋พอดี อันนี้มาจ้าเอ๋พอดีเลยขอดึงหลังได้เปล่า ขอดึงหลังได้ไหม ขอดึงหลังได้ปะล่ะ ขอดึงหลังได้เปล่า ก็ซัดไปก่อนอ่ะจะ trade ใช่ไหม จะ trade ก็ได้เสมอเลยได้เสมอเลย แล้วผมหันหลังเลยครับผมหันหลังแขวนไปเลยแบบไม่มีอีโก้ ไป เค ได้แขวนเรื่อยๆก็โอเคนะครับ แต่เซอร์ตี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้ามาเป็นตี้กันแบบเล่นดีจริงนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงบูนนะ ผมขอมาดูก่อน อาจจะมีบูนแถวนี้หรือเปล่าวะ ได้ยินเสียงบูนอะ ไม่มีครับ โอเคแล้วเจอคนกำลังฮิวอยู่นะตอนแถวตรงนู้นเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงว่ะ โอเคบูนอยู่นี้ ขออนุญาตทางบูนเลยครับ เนี่ย เจอคนเก็บรูบิกแล้วครับ ใช่ไหมเก็บรูบิกหรือเปล่า เป็นมิคาเอล่าครับที่เก็บรูบิกไปเราจะตามมิคาเอล่านะครับ คนที่เป็นเหยื่อของเราเราจะได้คุมเกมได้แบบ 100% นะครับผมนั่นไงถือรูบิกใช่ไหมการที่เราเอาคนที่ถือรูบิกได้เนี่ยมาทำให้อีกฝั่งหนึ่งเล่นค่อนข้างยากครับเซอร์เนี่ยจะเล่นยากมากๆเลย อะไรอ่ะ จะมาบล็อกทางให้กันเหรออันนี้คือสูตรไหน <laughs> สูตรไหนสูตรไหน โอเค แล้วเขาวิ่งเข้าจุกเด็กแบบไม่มีอีโก้ไปแล้วหนึ่งคน ยิงแบบติดหลังเลยฮะ Come on จุกเด็กเกินปุยมุย ก้าวข้ามครับวิ่งตามเป็น killer ที่น่ารักไปก่อนครับ คือเจอด่านเนี่ยเอาจริงด่านมันไม่ได้กว้างครับแต่ว่าข้อเสียของด่านนี้คืออะไรเนี่ยจุกเด็กนี่แหละ <laughs> ข้อเสียของด่านนี้ก็คือจุกเด็กนี่แหละ บัตรลัดเรามาพอดีบัตรลัดเรามาพอดีทำตัวเป็นฮีโร่อยากจะช่วยเพื่อนหรอฮะ ฮีโร่หรอเราอะโอเคอุ้มเลย สวยตอนนี้เซอร์ติดสถานะโซ่แล้วครับล่าสุดเห็นเขาปั่นตรงนี้กันเยอะเนาะ เอาแล้วตายไปเลยครับทีนี้ ว้าแย่จัง อะ และเราเห็นรีเบคก้าครับวิ่งมาแถวนี้อาจจะไปเก็บรูบิกหรือเปล่านะ เขาวิ่งมาดูหน่อยสิตอนนี้คือเขาติดสถานะอยู่อะ เขาติดสถานะอยู่อะ นี่ตายยากคมๆคือผมคิดไว้แล้วเว้ยว่ามันต้องกด แต่แบบทำอะไรไม่ได้ครับ ผมเห็นไอ้เนียมันวิ่งมาแถวนี้ ผมคิดว่าเขาอาจจะ ไปเก็บรูบิกครับเดี๋ยวผมจะอยู่กลางๆ map ไปก่อน ผมบอกแล้วว่าผมจะยืนกลางๆแมปไปก่อนนะเพราะว่า เราจะทำสิ่งนี้น้องๆ แม่งเอ้ย ทันปะเนี่ย สวยโอ้โหโค้งไงโค้งโค้งไง ไม่ให้แก้รูบิกครับ ไม่ให้แก้รูบิกครับ สายนี้บอกเลยว่าโดนรูบิกไปก็เหนื่อยอะฮะน้องๆ เอ้ยโอ้โหมันวนต่อ วนต่อวนต่อเอา แล้วมาทำอะไรตรงนี้ล่ะจานเฮ้ยทำอะไรตรงนี้อาจารย์จริงๆเราเห็นตำแหน่งคนสุดท้ายแล้วครับแต่ว่าเราจะยังไม่ไปนะ เปิดตัวเปิดใจเฉยเลยเปิดตัวปั่นไฟเสร็จเฉยเลย เอา เปิดตัวอย่างนี้ผมก็ชิลดิ เราก็รู้ตำแหน่งของคุณนะสิว่าคุณอยู่ตรงไหน ตอนนี้เขาติดสถานะโซ่อยู่ด้วยนะครับผม ก็ไม่ยากครับหาตัวไม่ยากเพิ่งปั่นตรงนี้เสร็จใช่ไหม เราก็ดูเลย เดี๋ยวก็มีเสียงก๊อกแก๊กเองถ้าคนนั้นไม่มีลุกอะยังไงผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมฆ่าหมดแน่นอนนะ อ่ะติดสถานะโซ่อยู่เอายังไงตอนเนี้ย ผมคิดว่าเขาน่าจะแอบตู้นะครับ เป็นไปได้สูงมากครับ แอบตู้แน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวมันช่วยกันขึ้นมาอ๋อน่าจะวิ่งอ้อมบ้านใหญ่ไปแน่เลยฮะ โอเค วิ่งอ้อมบ้านใหญ่ไปอย่างนั้นเหรอ ปล่อยรีเบคก้าไปก่อนครับแต่รีเบคก้าวิ่งมาลายนี้รูบิกหรือเปล่า ไม่น่าใช่ครับ ผมว่ารูบิกน่าจะอยู่แถวแถวโซนแถวแถวตรง โอเค เจอคนนี้ละ ตรงนี้มีไม้ ไม่เปด้วยอีโก้หนาเตอะอีโก้หนาเตอะเฮ้ยรีเบคก้ามันไปเจอรูบิกจริงๆว่ะ โอ้โหอันนี้ผมเล่นพลาดนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับ การเล่นพลาดของเราเกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้ เข้าในบ้านเปล่าแล้วก้าวข้ามหน้าต่างแบบตึงๆสวัสดีครับเบบีคนนี้ตายแล้วนะเนี่ย ตายแล้วตายแล้วเราอะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปฮิวนะ เราอุ้มคนนี้เอาไป จัดการเลยดีกว่าเอ้ยไปบูนครับ เป็นเอ้ยมีแทงหลังอีกเหรอ โอ้โห เกินไปเพื่อนเกินไป อะไรมันจะขนาดนั้นวะไอ้ตีนี้ฮะ ยังจะมีอีกเหรอ ยังจะมีอีกเหรอ ยังจะ มันไปจริงรอบนี้มันไปจริง โอเค ไอ้พวกนี้มันตึงไอ้พวกนี้มันตึงพวกนี้มันมือมีดมีนาย มันโดดจริงแน่นอนไม่ต้องห่วงโอเคตีนี้เก่งครับผมยอมรับเลยนะว่าตีนี้เล่นดีแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะปั่นเสร็จหรือยังแต่เราขอแขวนเพื่อที่จะถ่วงเวลาไปก่อนเนาะ เฮ้ยเอาแทงหลังมาทำไมมันหมดแล้วเมตาแทงหลังเนี่ย โอเคครับเครื่องนี้ปั่นได้เยอะสุดเนาะ ผมไม่ไปครับ จะไล่คนนี้จะไล่คนนี้ไปก่อน เครื่องนี้ได้ค่อนข้างเยอะอ้าวเราไปจริงเลยดิเนี่ย <laughs> เราไปจริงเลยไงทีเนี้ย แกบเฮ้ยไอตัวร่าง Slender Man มันชอบขบฟันอ่ะผมไม่ชอบเลยจังหวะที่มันขบฟันกับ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 เนี่ย โอเคพังไม้ชิวๆ พังไม้ชิวๆ แล้วเข้าหลังไปเลยครับผมโซ่ และตีไงหวดเลยไง ผมคิดว่าเขาน่าจะไปฮิวตรงบ้านใหญ่นะครับน่าจะเป็นบูนของรีเบคก้า ที่นี้ทำไมเขาต้องตึงอะไรขนาดนี้ด้วยฮะทำไมต้องตึงอะไรขนาดนี้ด้วยฮะทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้นี่ขนาดผมเล่นแบบผมว่าผมคุมเกมได้ค่อนข้างดีแล้วนะแต่ตี้นี้ก็เล่นดีนะครับคือเซอร์เล่นจุกค่อนข้างเก่งเลย ผมพูดแบบตรงๆเลย ผมคิดว่าบูน ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ เพราะว่าผมเหมือนจะเห็นเขาวิ่งมาแถวนี้แล้วจุดบูนนะ หรืออาจจะคนจุดบูนตายไปแล้วปะ สวัสดีครับแล้วเรามาเจอกันพอดีน่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร ไปเลยจ้า วิ่งจุกเด็กตามสเปคโซโฮ นะครับ จุกเด็กสเปคโซโฮ what the fuck จะวิ่งไปช่วยเพื่อนเหรอ ถามจริง ถามจริง ของเฮ้ยเมื่อกี้เกี่ยวขาแล้ว โอ้เมื่อกี้มันเกี่ยวขาแล้วไหม เมื่อกี้มันเกี่ยวขาแล้วไหมน้องๆเห็นป่ะ โอ้โธ่ เสียเวลาเลยแต่จริงๆตอนนี้คือเราคุมเกมได้แบบแทบจะ 100% แล้วนะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะแล้วก็เดินตีไปแบบเซอร์ที่น่ารัก อยู่หลังบ้านครับล่าสุดเราเห็นนะไอ้นี่จะวิ่งเข้าจุกเด็กอย่างเดียวเลยเห็นไหมรอยเท้า โอ้โห มีโซโฮเป็นไอดอล จะวิ่งเข้าแต่จุกเด็ก วิ่งไปนู่นแล้วครับขอบ map โอเคชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนอยู่แถวนี้แหละแล้วเก็บบัตรลัดนะเดินชิวนะผมเดินชิวเก็บบัตรลัดนะแล้วตายยากเหรอตายยากเหรออะไรจะ72หรือยังไงทำเป็นหรือเปล่า โอ้โหบูนไม่เคยขาดเลยตี้นี้ แต่ตี้นี้ถือว่าสตรองใช้ได้ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นตี้ที่เล่นค่อนข้างเก่งเลย มาแต่ตัวนี้มันก็ถ่วงเกมได้โหดเหมือนกันนะครับสำหรับไอ้ ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรวะพินเฮดเหรอ <laughs> ไอชื่อแบบชื่อในเกม Dead by มันชื่ออะไรวะผมนึกไม่ออก The Pinhead ใช่ป่าวะ <laughs> นึกไม่ออกเหมือนกันช่างมัน หารีเบคก้าก่อน รีเบคก้ามันคานไปไหนแล้ววะรีเบคก้า ขออนุญาต โอ้โหพยายามไงพยายามคานหนีไง ก็มาอยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับเอาไปแขวนเสาขาวเลย ทั้งที่มันไม่มีเครื่องก็แหละแต่ว่าก็เสาขาวก็ดีนะครับก็ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างตึงมืออยู่นะเซอร์เล่นดีครับ ก็ เขาเล่นดีอ่ะเราก็ต้องชมนะครับ คือจริงๆอ่ะวิธีการเล่นแบบเนี้ยคือคุมเกมได้ คือไอตัวของเราอ่ะคือคุมเกมคือกุ้ยจะเสียงเหินละคือมันคุมเกมได้ค่อนข้างโหดนะครับแล้วด่านนี้ก็ไม่ได้กว้างมากด้วย แต่ประเด็นคือเซอร์เขาก็เล่นเก่งนะฮะ ก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับเซตนี้ผมว่าเซตนี้เล่นสนุกนะฮะ แต่ว่าแบบมันต้องอ่านเกมนิดนึงอ่ะมันต้องแบบรู้ว่าเราควรจะไล่ใครเราควรจะไปยืนจุดไหนในแผนที่แล้วก็แบบว่าเล็งคนที่จะเก็บรูบิกให้ได้นั่นเองนะครับผมก็ดูครับมาดูแต้มดีกว่าเล่นแบบไม่เฝ้าเลยครับ 36,000 ตึงๆนะครับเซอร์มันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะว่าแบบมันก็จะมีโซ่แบบเกาะแกะที่แขนที่ขาตลอดเวลานะครับแต่ดูดิมีแทงหลัง3คนเลยครับผมมีมองไม้3คนโอ้โหไฟฉาย3คนนี่กะมาจุกกันตึงๆอันนะ FC มาร์ตี้ครับอันนี้คือพูดแก้เขินพูดแก้เขินไงอะไรอ่ะมันด่าใครอ่ะมันบอกว่าไอ้โง่ซาสึเกะแม่งไม่ทำอะไรเลยไอเนียเนี่ยนะโอ้โหไอเนียมันก็แต้มมันก็เยอะโอ้โหไปหาด่ากันนะครับผม GG ครับผม FC ครับด้วยนะ แสดงว่าดูทรงแล้วน่าไอสองคนนี้น่าจะมาด้วยกันนะครับแต่ว่าไอซาสึเกะเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับก็สายนี้ก็เป็นสายที่ค่อนข้างโหดนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาไปลองเล่นกันนะครับบอกเลยว่าคุมเกมอยู่หมัดเนี่ยเซอร์เนี่ยร้องไห้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ